สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ ก็ EP นี้จะเป็น EP พื้นฐานการเล่นนะครับ ก็เป็นLand of jail พื้นฐานการเล่น EP ที่ 11 ครับ ทำไมถึงมี EP นี้รู้ไหมทั้งๆที่มัน มีเป็นหลาย EP ไปแล้วนะ ก็อันนี้เรายังอยู่ในสงครามครับ นี่ กิจเปลวเพลิงแห่งความขัดแย้งนะครับ คะแนนเต็มแล้วครับ แต่เมื่อเช้าอะเราโดนกิวเนี้ยนะครับ เดิน มาเผาธงเนาะ ทีนี้ผมก็วาร์ปมานะครับ เพื่อที่จะเผาสำนักงานใหญ่เขาไปเลย แล้วก็เพื่อที่จะต้องไม่ต้องชนธงนี่เห็นปะ มันชนกันอยู่นะครับ เราก็เผาเขาไปเลยจบๆนะครับ ทีนี้ EP นี้มันจะเกี่ยวกับเรื่อง ทำยังไงดีเราเหลือทหารที่บ้านนะครับ เมื่อกี้มันมีคนวาร์ปมาตีเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นี่ เนี่ยนะครับเขาวาร์ปมาตีนะ อันเนี้ยเขาได้ไปไม่คุ้มหรอก นะครับ แต่เนื่องจาก เราก็เพิ่งนึกได้ว่าตอนที่เล่นไวเอาอะ มันมีเทคนิคนี้อยู่นะครับ คือถ้ามีทหารกันบ้าน เขาจะเผาทหารเรา แต่ถ้าไม่มีทหารกันบ้าน เขาจะตีได้แค่บ้านเปล่า แล้วเขาก็จะได้ทรัพย์ไป แล้วก็ถ้าทรัพย์เราไม่ถึงนะครับ เช่นเดี๋ยวนะ เนี่ยทรัพย์ที่อยู่ภายนอกผมอะ่ะ มันไม่ถึงที่ป้องกัน มันไม่ได้เกินที่ป้องกันเนี่ยเห็นปะ นี่ อย่างอันเนี้ยก็ อีกเกือบ9ล้านนะครับ กว่าจะเต็ม และอันเนี้ย30ล้านเต็มๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็อีกเกือบ2ล้านนะจะเต็ม แล้วก็อันเนี้ยก็ยังไม่เกินนะครับ อีกประมาณ200,000กว่านะครับ ทีนี้ถ้าผมเอาทหารออกปุ๊บ เขามาเผาบ้านผม เขาก็จะได้ ตีบ้านเปล่านะครับ ผมก็แค่ดับไฟนะครับ ซึ่งตอนนี้มีขันดับไฟนะ แล้วก็ขันดับไฟใช้อย่างนี้นะครับ นี่ เห็นปะ คือเราจะสาดใส่ตัวเองก็ได้ หรือเราจะสาดใส่ชาวบ้านก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็ผมเอาขันดับไฟไปแล้วนะครับ ทีนี้วิธีที่จะทำให้เอาตัวรอด ขณะที่เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ นี่ทุกคนจะเห็นว่าผม buff มาแต่ยังอยู่ในเขตธงเรานะ อันนี้ผมได้ buff ของ เขตอาณาจักรเราอะเต็มๆนะครับ วิธีดู buff เขตอาณาจักรดูยังไงนะครับ ดูในดินแดนครับ เราก็ดูในโบนัสนี่ครับ นี่ความเร็วเก็บทรัพยากร ความเร็วเก็บอาหาร ความเร็วเก็บไม้ เก็บเหล็ก นะครับ ความเร็วเก็บน้ำมันนะครับ แล้วก็ attack แล้วก็ป้องกันนะครับ นี่ เสร็จปั๊บ ทีเนี้ย อันเนี้ยคือเราอยู่ในฐานนะ อันนี้ฐานเรา อันนี้ธงเรา อันนั้นฐานเขานะครับ ก็ผมส่งทหาร ที่เต็มทัพหลักทัพแรกนะครับ ไป เพื่อเผาธงเขาแล้วนะครับ ทีนี้เราเหลือทหารอยู่ในบ้าน วิธีดูทหารในบ้านนี่ครับ มีชั้นในกับชั้นนอกนะครับ รอบนอกคือทหารที่เราส่งออกไปแล้ว ชั้นในคือทหารที่ยังอยู่ในบ้านนะครับ แล้วจำนวนนี้ล่ะทำยังไงถึงจะปลอดภัยนะครับ ทำยังไงถึงจะปลอดภัย บ้านเราเนื่องจากทรัพย์เรากรอบนะครับ ทรัพย์ที่สามารถปล้นได้เรากรอบ เราไม่เกินเลย เราส่งทหารมานี่ครับ นี่ธง ประจำการ แล้วก็ส่งออกไปทั้งหมดเลยครับ เราเข้ามาเช็คอีกทีนึง นี่ครับ ทหารชั้นใน มีแค่ฮีโร่โง่ๆอยู่3ตัวนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ชั้นนอกนะครับ ที่ถูกส่งออกนะ นี่ แค่นี้บ้านเราก็จะค่อนข้างปลอดภัยแล้วครับ คือไฟจะไหม้ก็ไหม้ไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดับนะครับ แต่ว่า ถ้าทหารตายเนี่ย ก็จะแบบว่านะ อันนี้ขอเผานิดนึงนะ คนที่มาตีอ่ะ ผมแอบสงสารเขานะ เห็นยอดตายไหมครับ 300 นะ ผมจะพาไปดู นี่ จำนวนทหารนะครับ เนี่ย แล้วดูอะทหาร8นะที่ตายอะ มีทหาร7กับทหาร8นะที่ตาย สงสารไหมล่ะ เอาจริงๆนะ ได้เหล็กไป 40K กว่า ใช่ไหม ไหนดูดิ นี่ เขาได้เหล็กไป 46.4K ครับ คือได้ไปแค่ 46,400 แต่ว่าทหารตาย 300 อ่ะ ทหารผมเจ็บเนี่ย ผมก็แค่รักษานะ ผมไม่ต้องกู้คืนไม่ต้องอะไรเลยครับ ผมแค่แบบรักษา แล้วรักษาเสร็จไปแล้วด้วย เพราะผมเพิ่งโดนโจมตีนะครับ แล้วรักษาเสร็จแล้ว แป๊บเดียวเสร็จด้วย คือตอนวันนี้คนออนเยอะครับ ซึ่งแบบผมก็แอบสงสารเขานะ คุ้มไหมอ่ะ การที่มาตีอ่ะ แล้วทหารตายอ่ะ เขาคงได้แค่คะแนนกิจอ่ะ แต่แบบทุกคนทะลุหมดแล้วแหละ ถ้าว่าปาตีขนาดนี้นะ โอเค ก็ แอบเผาให้ฟังนิดนึงนะครับ โอเค ขอจบ EP นี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย ผ่านพ้น พายุระลอกแรกของทุกๆเซิร์ฟไปให้ได้นะครับ เพราะเราจะต้องเจออีก หลายระลอกนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ